เป็นหยังฮะบอกกูก่อนดู
จ้ากูเป็นอหย่างช่วงนี้เป็นเซ็งๆหวยคือไกลเป็นหานี่
กูว่ามึงต้องมีผู้สาวว่ะหลอด
หน้าตาอย่างกูสิไปจีบผู้ใดเป็น ผู้สาวครับ มีผู้บ่าวหรือยังครับ แบบนี้
อันเบิ่งไว้เด้อครับผมผู้ใดนะครับผมที่ยังขาดลูกเขยนะครับผมโปรดมองมาทางนี้นะครับผมยังมีคนที่ขยันขันแข็งแบบพวกผมอยู่ครับผมยังมีคนมันๆแบบพวกผมอยู่นะครับผมบ่ว่าสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับผมได้เบิดทุกรูปแบบนะครับ
ผู้สาวครับ
มีผัวละจ้า
อายแพ้เขา หรือใจเจ้าลำเอียง จึงเป็นได้เพียงคน take care น้องแค่ชั่วคราว บืนใส่สุดขีดยังเทียบบ่ติดคนไม่อย่างเขา คนครองแชมป์หัวใจเจ้า คือสิแม่นเขาแท้ๆ